เรื่องใหญ่แน่ครับเมื่อ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำลิเบียเนี่ยถูกสังหาร ประธานาธิบดีโอบามาบอกเลยครับว่า จะไม่มีทางปล่อยให้คนทำครั้งนี้เนี่ย ลอยนวลไปได้เป็นอันขาดเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกใน ยี่สิบ ปีนะครับ ที่ทูตสหรัฐ อยู่ในต่างประเทศแล้วถูกสังหาร ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ กรณีนี้ คือการที่มีคนกลุ่มหนึ่งของลิเบีย บุกเข้าไปที่สถานกงสุลสหรัฐที่เมืองแบงกาซีในลิเบีย โกรธที่มี หนังซึ่งก็ทำโดยไม่ใช่มืออาชีพหรอกครับ เป็นหนังที่ทาง ฝ่ายประท้วงบอกว่าดูถูกเหยียดหยามศาสนา และต้องการประท้วงไปที่กงสุลนี่ก็บุกเข้าไปเผาและยิง อาร์ พี จี เข้าไปด้วย ทูตคริสตีเวนส์ของสหรัฐ อยู่ในนั้น หนีไม่ทันครับ เจ้าหน้าที่สถานทูตอีกสามคนก็ติดอยู่ในนั้นตายหมดสี่คน รวมไปถึงชาวลิเบียอีกสิบคนที่อยู่บริเวณนั้นก็เสียชีวิตด้วย ก็แปลว่ากลุ่มคนนี้เนี่ย คงจะไม่ใช่เป็นผู้ประท้วงปกติเพราะว่า มีการกำลังสอบสวนอยู่ครับว่ามีการวางแผนล่วงหน้าหรือไม่ บางกระแสข่าวก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับแอลไกดาด้วยซ้ำไปแปลว่าเป็นการวางแผนฉวยโอกาสของการประท้วงครั้งนี้แต่เอาเข้าจริงๆนั้นเนี่ยเตรียมที่จะลอบสังหาร ทูตสหรัฐประจำลิเบียกันทีเดียวแหละ เรื่องนี้ กลายเป็นประเด็นการเมืองในประเทศด้วยครับเพราะว่ามิตรรอมนีย์แห่งริพับลิกันผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีออกมาวิพากษ์วิจารณ์โอบามา โอบามาเองก็ตอบโต้เพราะว่า มิตรรอมนีย์ถือโอกาสที่จะสร้างคะแนนแต่ว่าครอบครัวของ ทูตสหรัฐและคนอเมริกันที่ตายก็บอกว่ามิตรรอมนีย์พูดลักษณะที่คล้ายๆกับไม่เห็นใจคนตายเลยหรืออย่างไร แต่ผมเชื่อครับว่าหลังจากกรณีนี้แล้วเนี่ยสถานทูตสหรัฐทั่วโลกจะต้องมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราดูจากทีวีที่ผมดูก็เห็นแล้วครับว่า อยู่ดีๆจะมีชาวบ้านผู้ประท้วงกลุ่มหนึ่งสามารถปีนเข้าไปในรั้วของสถานกงสุลและสามารถยิง อาร์ พี จี และสามารถจุดไฟเผาเข้าเข้าไปใกล้ขนาดที่ว่าตัวเอกอัครราชทูตนั้น ติดเข้าไปอยู่ในนั้นและพอไฟขึ้นเนี่ยที่ตายนี่สำลักควันนะครับไม่ใช่ว่าโดนกระสุนหรือว่ามีการประกบตัวเข้าไปยิงใกล้ๆและการที่โอบามาบอกว่าต้องเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้ แปลว่ามีการตามไล่ล่ากัน ที่ไคโรก็มีผู้ประท้วง คนอียิปต์บอกว่าหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยเป็นการดูถูกศาสนาอิสลามของเขา ฉะนั้นจึงมีการรวมตัวกันในหน้าสถานทูตสหรัฐที่กรุงไคโร และความรุนแรงก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากไม่มีการป้องกัน สหรัฐไม่อยู่เฉยครับได้ส่งเรือพิฆาตสองลำเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับบริเวณลิเบียและ ขณะเดียวกันก็ได้ส่งหน่วย ที่เรียกว่าต่อต้าน ผู้ก่อการร้ายที่เป็นหน่วยนาวิกโยธินพิเศษเข้าไป ที่ทั้ง อียิปต์และที่ลิเบียด้วยเพราะไม่ต้องการให้เรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นได้อีก สรุปว่าสหรัฐจะต้องโกรธแค้นและเรื่องอย่างนี้การเผชิญหน้าก็จะเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มคนต่อต้านสหรัฐ กับการที่สหรัฐจะต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองเข้มข้นขึ้น ในหลายๆจุดทั่วโลกแปลว่าชีวิตของคนอเมริกันคนท้องถิ่นและฝ่ายต่อต้านนั้นจะมีการเผชิญหน้ากันแรงขึ้นอย่างปฏิเสธไม่ได้โดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งสหรัฐด้วยครับไม่ว่าจะเป็นมิตรรอมนีย์หรือโอบามาก็จะไม่สามารถให้คนอเมริกันมองว่าเป็นคนอ่อนและไม่สามารถป้องกันชีวิตคนอเมริกันได้เรื่องนี้ตึงเครียดเพิ่มขึ้นอีกหลายดีกรีทีเดียวแหละครับ